สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมบ้านทาวน์โฮมแปลงมุม ในหมู่บ้านพฤกษา 69/1 ตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง 2 จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 23.3 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาทำเลใกล้ตลาดไทย ม.ธรรมศาสตร์ และสามารถเปิดหน้าร้านขายของได้ก็ต้องหลังนี้เลยครับ คุ้มสุดๆเลย ที่จอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คันในบ้าน 1 และด้านข้างอีก 1 นะครับ มีการต่อเติมหลังคาด้านหน้าบ้านยาวไปถึงด้านข้างเต็มพื้นที่ไปเลย ห้องรับแขกเป็นแบบตัว L นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ห้องน้ำมีการปูกระเบื้องให้ใหม่โดยใช้ลายกระเบื้องแบบมินิมอลนะครับ ดูสวยงาม ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานเอาไว้แล้ว รวมถึงมีปั๊มน้ำแทงน้ำและจุดวางสำหรับเครื่องซักผ้าก็มีให้ครบเลยนะครับ มาที่ชั้น 2 ของบ้านกัน ซึ่งแบ่งเป็น 3 ห้องนอนและห้องน้ำ 1 ห้องนะครับ ห้องนอนแรกเป็นห้องนอน master bedroom ห้องต่อมาจะเป็นห้องนอนที่ 2 นะครับ และห้องนอนที่ 3 นะครับ ห้องน้ำชั้นบนมีการทำใหม่เช่นกัน แต่ใช้ลายกระเบื้องที่แตกต่างจากห้องน้ำด้านล่างนะครับ